โจโจสวัสดีครับไอสัตว์วันนี้กูจะมาเล่น Sleeping Dog กูอยากเล่นมีปัญหาไหม เออ เซ็งว่ะไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ มาระบายอารมณ์ กูบ่นให้ใครฟังไว้ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเล่นก็ดื่มชูกำลังกันนะ กูเล่นคนเดียวแล้วกูจะมาบ่น ทำเหี้ยอะไร ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับคุณพะโลง ไอสัตว์ กี้ถามพ่อเหรอไอ้เหี้ย ไปไหนมึงจะไปไหนไอสัตว์ อย่าตกใจข้าปิดปากมึงเห็นแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย ตำรวจเหรอตำรวจเหรอยี่ถามพ่อเหรอไอสัตว์ มานี่ตำรวจอยู่ไหนกูจะเอารถมึงไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยรถเมล์อยู่ไหนวะ กูจะขึ้นรถเมล์ไอ้เหี้ยอ้ายสัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยหนีก่อน โอ้ยไอ้สัตว์ เจ็บนะโว้ย เออดีมีปืนใหม่ ตำรวจโง่สัตว์ ไอ้เหี้ยกูแค่เคยเข้าบ้านมามึงมึงก็มึงก็ไม่ตาม โอเค นี่ด้วย เลื่อนรถเลื่อนรถ ทำไงให้เพิ่มวะเอานอนมา มีที่นอนอยู่ ไอ้เหี้ยฝุ่นขึ้นอ๋อยิงไม่ได้ นอนดีกว่าเฮ้อ บ่นพ่อสัตว์ เจอแล้วนะครับ ปืนทองด้วยโอเค เจ๋ง อ้าวสวัสดีครับคุณพันโล มากวาดเลือดอ่ะ หน้าเหมือนกันเลยเฮียฝาแฝดใช่ไหมไม่ฝาแฝดกันใช่ไหม หนีทำไม กูถามดีๆเนี่ย เอาปืนจ่อหน้าเฉย ทำหน้าให้มันมีอารมณ์หน่อยไอสัตว์มึงตะโกนร้องขอความตายอยู่ใช่ไหม มองหน้า ไอ้เหี้ย แม่นใช่ไหมเนี่ย มา มา จากไหมแวนรถอะ แวนแล้วมันต้องอย่างนี้ เอาไอ้เฮียทำไมไม่สโลว์ ยิงหาพ่อควรจะ เออรถตำรวจ เอ้าตำรวจไม่ลงมา โอ้ อันนี้เขาเรียกโง่ โอ้เทสัตว์สโล โน่นอือหือโคตรเท่ไอ้เหี้ย เหมือนกับพระเอกหนังจีนนะสัตว์ มาอีกทีดิ นี่กระสุนจะหมดละ เอพ่อ ยืมแป๊บเดี๋ยวมาคืน รถใครวะ ยืมแป๊บนะครับ อืมอ้าว อ๋อต้องกระโดดลงรถกูลืมขอโทษขอโทษ เฮ้ยนั่นมันรถเออ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรหล่อเลย กูอยากได้ร่มอ่ะ มานั่งทำไมตรงนี้ อ่า อยู่ดีก็สะดุดขอโทษ คนมีปืนมันก็ควรจะหนีไปสิครับหมอบทำเหี้ยอะไรครับ อ่ะ มานี่ ของรู้จักนี่ไหมนี่อ่ะ กาก เอาไม่ใช่นี่หว่า โอ้เฮียเลื่อนรถ ตายละตายละ รถใครวะเนี่ย ยิงมาจากตรงไหนวะเฮียไม่เห็น เออฝากลูกเมียข้าด้วย แงะ เพ่เพ่ ยืมร่มหน่อย ยืมร่มหน่อยครับ เครื่องดื่มสนับสนุนด้วยเครื่องดื่มแล้วก็พลิกนี่เลย ขอบคุณมากร่ม กลางไงวะ อืม กางร่มไงวะ พี่พี่กางร่มไงอะ พี่กางร่มไงวะ ถามไม่ตอบไอ้สัตว์ กูถามว่ากางร่มยังไงเออนี่นี่มีคนกางร่มไปนะ พี่ พี่ครับ กางร่มไงเจ๊กยูพ่อง เจ๊กยูพ่องเหรอ ด้านบน เออเดี๋ยวผมจะพาไปรักษาผมดูก็รู้พี่เป็นโรคอะไร อย่างอื่นก็ต้องโทรหาหมอก่อน โทรหาหมอโทรไอสัตว์โทรโทรเข้าไปเออนั่นแหละ ยืนมองยืนมอง อยากโทรหาหมอใช่ไหม เออ เข้าไปโทรไอสัตว์มีอีกตู้นึงเดี๋ยว ใครสั่งใครสอนให้วิ่งบนโซฟา นะใครสั่งใครสอนให้วิ่งให้วิ่งบนโซฟา กลัวละกลัวละ ออกมานี่ไอสัตว์ ไป นอนเรียงกันเลยไอ้เหี้ยตบด้วยหูฟัง ไปตบด้วยโทรศัพท์สิโคตรเพีย แล้วมีอีกสามอัน เออเยี่ยมยอดอกเลย <laughs> ไอ้สัส นางพยาบาล ขอโทษครับมันไม่ได้มีอะไร แค้นส่วนตัวอะไรกับคุณ เพียงเห็นตู้มัน โอ้นี่ กูนี่เลวจริงๆเนาะ ให้คนเขาอยู่ดีๆตายซะไอ้สัตว์ ตบด้วย โทรศัพท์ อันนี้ฝาแฝดเอาเหี้ยศพหาย แล้วก็หาย เห็นละ สอด ตบพัว คนเขาโดนตบ ยังมีหน้าไปเดิน ชิวๆหาบุหรี่สูบกันเหรอ สูบบุหรี่แปลว่าคนไม่ดีคนไม่ดีสูบบุหรี่ เอาไอสัตว์ เอานี่ฝาแฝดเหรอหน้าคล้ายๆอีเหี้ยนี่เลย ไอ้ซะตบตบอีเหี้ย <laughs> เอ้า สวัสดีครับคุณหมอ มีคนนอนตายอยู่นั่นสามศพ ไปดูเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย อ้าวศพหายขอโทษขอโทษสงสัยเก็บไปละ เปิดดิ หมออ่อนแอยังวะไอ้เหี้ย เอานางพยาบาลก็ได้ มานี่ โอ้ยเหี้ยคางด้วยซะแบบ แจ่มแจ๋ว เอ็กซเรย์ไปซะ สวัสดีคุณคนไข้
You ran into me on the wrong day, buddy.
อะไรนะมึงพูดว่าไงนะ พูดว่าไงนะไอ้เหี้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ แบบนี้เขาเรียกฉุด เอ้า ไม่ตาย ฉุดนางพยาบาล เห็นผู้หญิงสวยไหมนะต้องฉุดนะฮะ ฉุด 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 เข้าไป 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 เข้าไปดิ เข้าไปดิ เปิด เปิด ประตูเปิด อ้าว ตายซะแล้ว ขอโทษ วันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ทำเหี้ยอะไรดีวะ เอ้า วิ่งติดบักซะงั้น หมอมกลับมารักษาคนกันดิ กลับมา ไอ้เหี้ยกลับมา เดี๋ยวกันนะครับ ไปตามหมอก่อน ไปเลยพ่อง มานี่ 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 จะวิ่งวนทำไมวะ ไปไหนดี อ่า เดี๋ยวกัน หมุนเลยเหี้ยอะไร เอามา เอาหมอหาย เวน ขอโทษครับลุง เอารถคุณคืนไปแล้วกันนะ เอารถคืนไป นี่นะเจ้าของรถก็ต้องอยู่ในรถ คุณอยากได้รถไหม รถฟรี แถมประตู ปิดประตูก่อน ประตู แล้วก็เปิดประตูหนีบ อืม พอละสะใจละไอ้สัตว์ มาเด้ลงมา ลงมา สัตว์ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาอ๋อ อะไร หักขาแม่งขอไฟกับตำรวจอีกทีดิ ตำรวจกากไอ้สัตว์มาดิลุกขึ้นมา เนี่ยอ๋อเหี้ยค้าง เป็นแค่ตำรวจเป็นแค่ตำรวจ ใช้ปืนเหรอใช้ปืนเหรอคิดว่ากูไม่มีเหรอ ฮะคิดว่ากูไม่มีเหรอ เหี้ยหลบก่อน โอ้เจ็บ เนี่ยกูจะไปนอนโรงพยาบาลอีกรอบแล้วเออฝากโรคเวียนมาเวียน เอออะไรกันวะ อีกแล้ว อืมคนดี การจะเป็นคนดีต้องดูจากภายนอก และภายใน งามไปถึงจิตใจ กราบสัมภภูมิด้วย คุณเป็นคนดีมาก ผมจะให้ คุณแล้วก็ชีคุณทั้งตู้เลยเอาไปแดก พอละ อีอี